สวัสดีทักทายค่ะ ช่องตะวันนะคะ วันนี้ตะวันก็จะมา เอ่อพูดเรื่อง ต้นชวนชมของตะวันนะคะทุกคน ต้นชวนชมนี่ค่ะ ชวนชมของตะวัน หลายๆคนอัน ต้นนี่นะคะทุกคน น้องมีปัญหาเพราะว่าเห็นว่าค่ะจะสังเกตว่ามีใบเหลืองเนาะแล้วก็ ตะวันคิดว่าน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับรากนะคะทุกคนวันนี้ตะวันก็จะ รื้อรากดูนะคะ จะรื้อรากดูเนาะเพราะว่า ตะวันก็อยากรู้คือกันเนาะค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมารื้อรากดู สองต้นเนาะค่ะ วันนี้จะมารื้อดูสองต้น ตอนนี้จริงๆก็ไม่ควรที่จะทำด้วยทุกคนเด้อเพราะว่า เพราะว่าอากาศเย็นอยู่นะคะ บ้านตะวันก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ แต่ว่าวันนี้แดดออกแล้วก็อุณหภูมิอุ่นขึ้นดังนั้นตะวันก็เลยสิมาเฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ตะวันก็เลยจะมาทำวันนี้มารื้อดู พอเรารื้อดูเสร็จนะคะ ถ้าสมมุติว่า น้องมีปัญหาเราก็จะแก้ไขได้ทันเวลานะคะ อีกประมาณเดือนกว่า เราถึงจะลงปลูกได้นะทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะเนาะ เพราะว่าถ้าลงปลูกช่วงนี้ก็ต้นก็จะไม่ค่อยงามนะคะ เดี๋ยววันนี้ตะวันจะมา เดี๋ยววันนี้ตะวันจะมารื้อรากดูนะคะ ก่อนอื่นก็จะไป เอาดินออกนะคะ แล้วก็จะมาดูระบบรากกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ตะวันไปเคาะดินมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต้นแรกนะคะ โคลน รากนะคะ ต้นนี้รากมีปัญหานะคะทุกคน ตะวันก็จะได้ตัดรากออกนะคะ แล้วก็ ทายาแล้วค่ะ แล้วก็ทายาตากแห้งเอาไว้ พุละค่ะ สปริงหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เราถึงจะลงปลูกกันเพราะว่า อาการต้นนี้หนักมากๆเลยทุกคน เห็นเห็นลำต้นนี่เป็นปกติมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าระบบรากมีปัญหาเนาะนี่เนาะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นกับสิเป็นจังซี่แหละเนาะค่ะทุกคน ก็ต้องหมั่นดูเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่อย่างต้นนี้ก็ระบบรากมีปัญหาเหมือนกัน ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้ จะคนละสีนะคะ นี่สีเขียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีช้ำๆนะคะ มันเป็นคนละสีแล้ว ดังนั้นนะคะ ตะวันก็จะตัด จากตรงนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ทายานะคะ ส่วนรากตรงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ เราต้องรีบทำก่อนที่ ปัญหาจะลุกลาม ตัดไฟเสียแต่ต้นลมเนาะค่ะ ตัดไฟเสียแต่ต้นลมเนาะ ส่วนต้น Tavan ดูแล้วโอเคทุกอย่างเลยค่ะ ดังนั้น สิ่งที่ Tavan จะทำในวันนี้ก็คือ การตัดแล้วก็การทายาแล้วก็ตากให้แห้งนะคะทุกคนโอ้ คือ ชวนชมเป็นต้นไม้ที่ทนนะทุกคน แต่ว่า ถ้าคือถ้าได้รากเสียนะคะ น้องก็จะลามไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เห็นนี่ก็คือ ก็คือจะไวมากเลยค่ะทุกคน จะไวมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ Tavan จะมาตัดแล้วก็ทายาค่ะ นะคะ ตอนนี้ Tavan ก็ตัด รากของต้นแรกไปแล้วนะคะ ก็คือ ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ตัดออกให้มัน ตัดออกให้หมดนะคะ ส่วนไหน ส่วนไหนที่เน่านะคะ ถ้าสมมติว่าเน่าลามขึ้นต้นนะคะ ก็ต้องคว้านออกให้หมดนะคะ ทุกคน คว้านออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นเชื้อนะคะ จากนั้นก็จะ ทา ยากันรานะคะ หรือไม่ก็ทาปูนแดงหรืออะไรต่างๆนานาที่คุณมีเนาะค่ะ หรือว่าท่านบ่มีอิหยังเลยเนาะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ไม่ต้องทาก็ได้เนาะค่ะ ปล่อยให้น้องแห้งไปเองเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ปล่อยให้น้องแห้งไปเอง เพราะว่าต้นไม้เขาก็มี วิธีการ เอาตัวรอดของเขาเนาะค่ะ ดังนั้นบ่ต้องจำเป็นต้องแบบว่า ทาก็ได้คันบ่มีเนาะ แต่คันมีก็ทาไว้ดีกว่าเนาะค่ะ เพื่อช่วยหลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ Tavan ก็สิทาเนาะค่ะ คันบ่ตัดนี่ ก็จะลามไปเรื่อยๆเด้อ เชื่อนะ ถ้าบ้านไหนมีเนาะค่ะ แต่ว่า เมืองไทยเราก็คือสิบ่ บ่เลี้ยงยากปานใดเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอากาศไม่เย็นเหมือนที่นี่เนาะ อยู่นี่อากาศเย็น ก็ทาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้น Tavan สิปล่อยแห้งเนาะค่ะ จากนั้นจะปล่อยให้แห้งกับพู้นล่ะค่ะ สปริงไทม์หรือว่าเดือนมีนาเนาะ ถึงจะเอาลงปลูกเนาะค่ะ เพราะว่า Tavan จับเบิ่งนี่ต้นเขาก็ยังแข็งๆอยู่นะทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ หนึ่งต้นผ่านไป <laughs> หนึ่งต้นผ่านไป ต้นที่สองเนาะค่ะ ที่นี่ ต้นนี้มาดูกันว่าเราจะตัดเป็นแบบไหนเนาะ โอ้ลืมบอกไปค่ะ ลืมบอกไป ถ้าสมมติว่า คุณใช้อ่ามีดหรืออะไรก็ตามที่ตัด อ่าต้นไม้เนาะค่ะท่านคุณ อันอันต้องมั่นใจเนาะค่ะว่าเครื่องมือสะอาดเนาะก็คือคมและสะอาดอยู่เสมอเนาะโดยการ ล้างแอลกอฮอล์เด้อทุกคนเด้อต้องล้างแอลกอฮอล์เนาะค่ะ เพื่อรักษาความสะอาดเนาะค่ะ บางบางสิ่งบางอย่างต้นไม้ก็ บางเทื่อก็มีเชื้อโรคเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้บ่ติดกันจั่งซี้นะ ก็ล้างทุกครั้งเนาะคัน คันมีต้นหลายก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ เราก็ มันก็ล้างทุกอันบ่ได้เนาะแต่ว่าคันผู้ใดมีแบบน้อยๆคือตะวันนี่ควรจะล้างนะคะควรจะทำความสะอาดทุกครั้งเนาะค่ะ เพื่อที่จะรักษาความสะอาดแล้วก็บ่เป็นการแพร่เชื้อโรคนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ ต้นเพิ่นแข็งแรงอยู่เลยค่ะต้นแข็งแรง แต่ว่าเห็นบ่ รากที่เราเห็นว่าเป็นปกติแต่ว่าไม่ใช่ปกติแล้วนะคะทุกคนถ้าดำๆแบบนี้แปลว่าน้องเน่าแล้วนะคะ จะต้องดูแลรักษาเนาะค่ะถ้าเห็นแบบนี้ต้องตัดเลยเนาะค่ะต้องตัดเลย เอาละค่ะทุกคนค่ะต้นที่สองนะคะ ตะวันก็ได้ทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเบิ่ง อันนี้เป็นการช่วยชีวิตต้นไม้นะคะทุกคน ก็คือต้องละตัดตรงที่เน่าออกนะคะ ตอนแรกตะวันคิดว่าจะตัด ตรงนี้เลยเนาะค่ะแล้วก็สร้างรากใหม่แต่ตะวันคิดไปคิดมานะคะ รากตรงนี้ยังดีอยู่เนาะค่ะรากยังดีอยู่ดีมากๆเลยดังนั้นตะวันก็เลยสิบ่ตัดเฮ็ดรากใหม่เนาะเพราะว่าการตัดทำรากใหม่ก็จะต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะต้องใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วน้องก็ยังมีรากแบบว่า รากอยู่สองกิ่งเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะ น้องก็จะซ่อมแซมของน้องเองเนาะค่ะน้องก็จะซ่อมแซมของน้องเองดังนั้นไม่ต้องห่วงอะไรเลยเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะทุกคนกลายเป็นแบบนี้ตะวันก็จะทำการ ทายาเนาะค่ะทายาจักหน่อยเพราะว่า แผลหนักเลย <laughs> แผลหนักเลยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันทุกคนจะดูแลไปตามอาการล่ะค่ะดูแลไปตามอาการต้นไหนเป็นแบบไหนเราก็ดูแลดูดูดูแลไปนะคะดูแลไปเพราะว่าต้นนี้ ตะวันค่อนข้างชอบทุกคน ตะวันค่อนข้างที่จะชอบน้องมากๆเลยเพราะว่า น้องเป็นทรงต้นไม้นะคะเป็นทรงต้นไม้ซึ่งแบบว่า มีความสวยในตัวแล้วก็ใบเล็กด้วยนะคะใบเล็กด้วยคิดสภาพตอนที่น้องออกดอกนะคะตะวันก็ imagine <laughs> คิดภาพนะคะคิดภาพตอนที่น้องออกดอกเต็มหมดนะคะตะวันก็เลย เสียดายมากๆเลยต้นนี้ก็เลยแบบว่าจะต้อง ดูแลรักษาจักหน่อยนะคะดังนั้นตะวันก็จะหลังจากทายาเรียบร้อยแล้วนะคะตะวันสิตากเอาไว้นะคะตากเอาไว้ spring time เดือนมีนาคมตะวันก็จะเอาลงปลูกนะคะตะวันก็สิเอาลงปลูกเนาะถ้าแม่นว่าเฮาตากไว้จังซี่น้องบ่มีปัญหานะคะน้องไม่มีปัญหาเราก็ค่อยๆเอ่อดูแลไปค่ะดูแลกันไปตามอันนี้ล่ะถ้าสมมุติว่าหนาวหลายตะวันก็สิเอาเข้าบ้านเนาะค่ะซึ่งถ้าน้องเปลือยดินอย่างนี้แล้วเนาะค่ะเปลือยดินอย่างนี้แล้วเราก็จะต้องดูแลรักษากันเยอะหน่อยเนาะเยอะหน่อยเนาะนั่นแหละค่ะตะวันก็ เอาความรู้มาแบ่งปันทุกคนเด้อเอาความรู้มาแบ่งปัน ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้การรับชมและก็สนับสนุนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า